สวัสดีครับ ผมเต้ซี้ปึ๊กนะครับผมพอดีผมได้ทำการสั่งซื้อเสื้อยืดมือสองแบบสุ่มไซส์นะครับผม แบบสุ่มไซส์จากร้านเพนนีมานะครับนี่ เพิ่งมาถึง ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับยังอุ่นๆอยู่เลยนี่ มาเป็นถุงเนี่ยแบบสุ่มไซส์นะครับเสี่ยงดวงดูว่ามันจะมีไซส์อะไรบ้างนะครับผมมันจะใส่ได้กี่ตัวคุณภาพเสื้อจะดีหรือไม่มันเป็นเสื้อมือสองนะครับผมจากร้านเพนนีนะครับแต่เขาการันตีว่ามันเป็นสินค้าเกรด A นะครับอันนี้ผมซื้อมาในราคาเสื้อตัวละ ยี่สิบห้า บาทรวมค่าส่ง หกสิบ บาทก็เป็น สามร้อยสิบ บาทนะครับผมนี่อย่ารีรอเลยครับผมนี่เรามาแกะดูกันเลยครับผม นี่นะครับ แกะดูกันเลย คุณภาพจะเป็นไงบ้างโอ้โห โอ้โหมาแล้วนี่สิบตัวนะครับตัวละยี่สิบห้าบาทเป็นเสื้อมือสองซึ่งเขาการันตีบอกว่า มันเป็นเกรด A แบบใหม่ อ่ะเรามาดูกันว่าผมจะใส่ได้ไหม มาดูตัวแรกกันเลย แม่เจ๊เพนนีให้มาดูสิ โอ้สีหวานแหววมากเลย นี่ อะไรนะเขียนว่าอะไร Y ไอวิน อ่า ก็สวยดีนะครับดู ตัวแรกเป็นไซส์ ตัวนี้ L ครับใส่ได้พอดีเลย ดูหน้าหลัง ผ่านตัวที่หนึ่งผ่าน ตัวที่สองโอ้โหแสบสัตว์มากเลย อาร์ เอ็กซ์ เป็นรูปหมูโอ้ยเข้ากับผมมากเลย <laughs> เป็นรูปหมูด้วย น่ารักดีครับโอ้แต่สีนี่ มองไกลได้เป็นสิบกิโลครับผมยิ่งผมตัวอ้วนด้วย ตัวที่สองเป็นไซส์ L ครับ ใส่ได้ครับ L แต่ L ตัวใหญ่มากนะครับคงเป็นไซส์ของฝรั่งครับ สวยๆครับโอเคผ่าน ตัวที่สามครับ แดก็สวยดีนะครับ ถือว่าคุณภาพไม่ห่วยแต่ก็ มันก็จะย้วยๆนิดนึงก็ L เหมือนกันครับ เออ ร้านเพนนีเขา ให้ L มาดูเหมือนจะรู้รู้ว่าผมไซส์ตัวขนาดไหน แต่ว่าตัวนี้ก็ดูทรงมันก็ พิกลพิกลแต่ก็โอเคครับเดี๋ยวซักหน่อยรีดหน่อยก็น่าจะโอเค ตัวที่สี่ ตัวนี้น่าจะใส่ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นดู body แล้วน่าจะเป็นเสื้อผู้หญิง เสื้อผู้หญิงผ่านครับ เปาไม่ผ่าน ผ่านไปผ่านไปแต่ไม่ผมไม่ผ่าน ตัวนี้ก็ L อีก เฮ้หรือเขาให้ L มา ก็โอเคนะครับ ตัวนี้สวยดี รูปร่างน่าจะได้ เขาบอกว่าเกรด A ก็ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เหมือนจะเป็นเสื้อผู้หญิงอีกแล้ว สองตัวไม่รอด เหลือสิบตัวนะครับ จะได้กี่ตัว ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ได้ครับ ซักหน่อยน่าจะโอเค ตัวนี้รู้สึกจะเป็น L เหมือนกันครับ ได้ครับ ซักหน่อยรีดหน่อยก็โอเคอยู่ ก็ย้วยนิดนึงตามภาษาเสื้อมือสองนะครับ ได้ ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้โอเค ตัวนี้ดูดี สวย L เหมือนกัน เอ้ย เขาให้ L มาทั้งหมดเลย โอ้ ดีจัง แต่ว่า L มันทรงมันก็พิกลพิกลไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะครับผม ตัวนี้มาดูอีกสองตัวครับ ตัวนี้ Camel เกรด A เขาบอกว่าเกรด A ก็สมราคานะครับผมตัวละ ยี่สิบห้า บาท สั่งมาซักหน่อยครับ ซักหน่อยแล้วก็มารีดนิดนึง ก็โอเค นี่ตัวสุดท้าย ได้ครับ Lucky Me นี่ บอกเลยตัวสุดท้ายนี่ Lucky Me ผมจะโชคดีครับผม สรุปแล้ว อ่า ทั้งหมด สิบ ตัว ผมให้ผ่าน แปด ตัวครับผม อีก สอง ตัวมันเป็นทรงผู้หญิง มันก็คงใส่ก็คงดูพิกลพิกลนะนะครับผม สรุปแล้วก็ สิบ ผ่าน แปด ก็ถือว่า ผ่านครับผม <laughs> ถ้าชอบก็ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกันกด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับผม แล้วก็กดไลค์ให้กันนิดนึงเป็นกำลังใจก็ยังดีนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวใหม่นะครับ เดี๋ยวซื้ออะไรมาเดี๋ยวมารีวิวให้ดูครับผม ขอบคุณครับ